สวัสดีครับอยู่กับร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับกิ่งแก้วซอย17วันนี้เราก็จะมา อัปเกรดในชุดเครื่องเสียงนะครับของเจ้า โตโยต้า แคมป์ตัวใหม่นะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่2แล้วนะครับที่ทำการติดตั้งเครื่องเสียงไปนะครับ ป้ายแดงทั้ง2คัน อันนี้ถอดเครื่องเสียงมาจากรถคันเดิมนะครับเป็นรถเก๋งนะครับ แล้วก็ เอามาใส่นะครับเป็นรถแคมป์ตอนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูด้านในนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ มันเป็น รุ่น standard นะครับไม่มีเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใส่จอเป็นจอ7นิ้วนะครับตรงที่เป็นกล่องเก็บของอยู่นะครับตรงนั้นใส่จอได้7นิ้ว แล้วก็ดอกลำโพงนะครับมันไม่มีนะครับมันจะมีแค่ตรงนี้เป็นดอก3นิ้วนะครับอันนี้เราจะไม่ใช้ นะครับเราจะเอาดอกเป็นดอก แกนร่วมนะครับ6นิ้ว4ดอก ก็คือจะใส่ซาวตรงนี้นะครับ สองข้างอันนั้นถอดแล้วแล้วก็จะใส่ตรงข้างนี้นะครับ ปั้นซาวขึ้นมานะครับให้เป็น4ดอกนะครับมุมนู้นด้วย ก็มาดูวิธีถอดแผงประตูกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยถอดนะครับรุ่นนี้มันจะไม่เหมือนเขานะครับการถอดแผงประตู ก็คือไอ้ตรงเนี้ยงัดออกเหมือนกันแหละนะครับคันน็อตตัวเดียว แล้วก็ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวนี้ปิดอยู่นะครับ ตัวสีส้มนี้ปิดอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับตัวนี้มันมีน็อตอยู่2ตัวนะมีตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง ถ้าเราไม่ ขันน็อตออกนะครับมันจะถอดไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็งัดขึ้นนะครับเอาพลาสติกงัดขึ้นมาเลยแล้วก็ถอดสายไฟออก นะครับแล้วก็แผงประตูตรงนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ว่าดึงแล้วก็ ยกขึ้นนะครับตัวนี้มันจะดึงออกมาหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีกิ๊บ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 4ตัวนะครับคือเราดึงด้านล่างเสร็จเราก็ดึงด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นป้ายแดงก็จะดึงยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับค่อยๆงัดเอานะครับ สำหรับผมก็จะมีตัวเหล็กตัวนี้ช่วยนะครับด้านใน ซึ่งพลาสติกตัวนี้มันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไปดึงมันมากเดี๋ยวมันจะแตกได้ก็ถ้าเราเปิดด้านล่างขึ้นมาได้แล้วด้านบนตรงนี้นะครับข้างบนเนี่ยตรงนี้ครับ ข้างบนนี้ มันจะค่อนข้างจะงัดยากนิดนึงก็ต้องใช้ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ค่อยๆงัดให้มันหลุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเสร็จแล้วเรามาอัปเดตกันอีกนะครับก็จะมี sub box ด้วยนะครับ sub box 3ตัวนะครับคันนี้ ใต้เบาะข้างละตัวแล้วก็จะมีตู้ bass box ด้านหลังอีกนะครับ ก็ของมีอยู่แล้วก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งครับผม ครับนี่เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็ใส่เจาะแล้วนะครับเจาะใส่ซาวแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นกล่องนะครับที่ใส่เก็บของนะครับแล้วก็จะ ใส่จอ7นิ้วนะครับเป็นของอัลฟานะครับ ครับตอนนี้ก็รื้อนะครับคอนโซลออกนะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งจออันนี้คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจอ Android นะครับ7นิ้ว ครับก็สามารถดู YouTube นะครับได้นะครับบลูทูธได้มี USB นะครับ นี่ก็ติดตั้ง sub box นะครับไว้ใต้เบาะฝั่งคนขับนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ sub bass นะครับที่มี power ในตัวนะครับเอาไว้ด้านหลังคนนั่งนะครับ แล้วก็ติดตั้งสวิตช์แยกให้นะครับ2ตัวนะครับ เป็นสวิตช์ VIP นะครับฝังไว้ฝั่งคนขับนะครับ อันนี้ก็ทำการรอซาวนะครับใส่ดอกลำโพงนะครับด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะให้เสียงนะครับมันรอบทิศทางนะครับนี่ก็หุ้มหนังเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ดอกแล้วก็ติดตั้งกันนะครับนี่ก็คือใส่ดอกแล้วใส่หน้าตะแกรงเรียบร้อยนะครับกันโดน ของนะครับนี่ก็ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับก็จะนูนออกมานิดนึงนะครับเพราะว่าด้านล่างมันจะเป็นสายเบลต์นะครับอันนี้ก็คือข้างประตูนะครับใส่ดอกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเสา A นะครับใส่ตกแต่งให้สวยงามครับ
สวัสดีครับอยู่กับร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับ ครับ มา รีวิวนะครับรถโตโยต้า แคมป์ คันนี้นะครับให้ได้ชมกันนะครับหลังจากที่วันนี้เริ่มทำการนะครับติดตั้งวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของระบบเครื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็น จอนะครับของใหม่ส่วน sub box แล้วก็อุปกรณ์สายไฟก็เป็นของเดิมนะครับที่ถอดมาจากรถ อีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด แต่ฝากระโปรงหน้าเลยเนาะ ดูแต่ข้างหน้าเลยนะครับ ครับมาดูตั้งแต่ข้างหน้าครับเข้าฟิวนะครับ อันนี้เป็น sub box 3ตัวนะครับแต่ว่าสไลด์ใต้เบาะ2แล้วก็เป็นตู้ bass box 1ตู้นะครับก็จะเดินสายไป3เส้นฟิว3ตัวนะครับเขาเดินด้วยกระดูกงูครับทำฐานรองแบบนี้ สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ จากเดิมนะครับเขาจะไม่มีดอกลำโพงด้านข้างนะครับอันนี้แล้วก็ ใส่เป็นซาวนะครับแล้วก็เป็นดอกลำโพง2ทาง3ทางแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอานะครับตัวนี้เป็น3ทางนะครับ ของJBL นะครับตัวนี้ ครับส่วน ด้านหลังนะครับตรงนี้เดินสายไปแล้วนะครับจะเดิน sub box อีกตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ลูกค้ายังไม่ใส่นะครับตรงนี้เป็นตู้นะครับเป็นตู้ sub bass นะครับตู้หนึ่ง10 นิ้วนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้ตู้เราไม่ได้ยึดนะครับเราวางไว้แล้วก็ทำฐานล็อก ให้มันอยู่ไม่ให้มันดิ้นนะครับแล้วก็ปลั๊กถอดได้นะครับเนี่ย เป็นปลั๊กต่อนะครับถ้าเกิดว่าเราจะถอดออกเราก็ถอดปลั๊กออกได้เลยนะครับ ส่วนซุ้มล้อตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ อันนี้เป็นหล่อเป็นซาวขึ้นมานะครับ เดิมทีมันจะเป็นเรียบๆนะครับ แล้วพอดีว่ามัน มีดอกอยู่4ดอกก็เลยไม่มีที่ติดนะครับ ก็เลยเสนอลูกค้าว่าติดด้านหลังดีกว่านะครับแล้วหล่อซาวให้นะครับ ก็เลยต้องหล่อออกมาสูงนะครับ เพื่อไม่ให้ตูดแม่เหล็กมันไปโดน belt นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นสาย belt เป็นปั๊ม belt ตรงนี้นะครับ ก็หล่อขึ้นมาทั้งสองข้างนะครับฝั่งนู้นด้วย แล้วก็ใส่ฝาครอบนะครับ แต่ดอกเป็นของ JBL นะครับ แต่พอดีว่าฝาครอบเดิมไม่มีก็เลยเอาเป็นฝาครอบบอสวิกใส่ให้นะครับ แล้วก็มาดู ด้านหน้ากัน ด้านหน้าตรงนี้นะครับเราก็จะใส่เป็นจอ Android 7 นิ้วนะครับ เป็นของ Alpha นะครับ ตัวนี้เราเสริมแก้มด้านข้างนะครับ ให้มันเต็มนะครับเป็นจอ 7 นิ้ว ส่วนหน้ากากตรงนี้นะครับ เรายังใช้เป็นของเดิมนะครับ มันใส่ได้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มี ฐานเหล็กยึดด้านหลังนะครับ โล่งไปเลยนะครับ ก็ต้องหาวิธีติดกับหน้าซาวตรงนี้เอานะครับ ซาวจอมันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับลูกค้า ให้สั่งมาเพิ่มเติมนะครับ เดิมทีมันไม่มีนะครับ มันเป็นสีขาวมานะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวอนาคตต่อไปก็จะใส่ตรงจับตรงนี้ด้วยนะครับ ให้มันสีส้มตัดกันนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านสวิตช์นะครับ อันนี้ก็เพิ่มสวิตช์ให้2ตัวนะครับ เนื่องจากว่าสวิตช์เดิม ช่างเขาไม่ได้ถอดมาจากรถคันเดิมนะครับ นี่ครับเป็นสวิตช์แบบนี้ครับ สวิตช์จะ แยกกันระหว่าง sub box นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตู้เบสตัวหนึ่งแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกฟังแบบไหนนะครับจะฟังทั้งหมดก็เปิดพร้อมกันนะครับ หรือว่าจะเลือกฟังตัวใดตัวหนึ่งก็เปิดเอาตัวเดียวนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ เรียบๆท่านใดที่มีรถรุ่นนี้อยู่นะครับ สนใจอยากจะมา ติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มเติมแบบนี้ก็ทักทายมาได้นะครับ ที่ร้านช่างจ๋องกิ่งแก้ว ซอย 17 นะครับ ที่เบอร์ 0864539209 นะครับ ด้านหลังก็ยังเหลือวางของได้อีกนะฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าตรงหน้าลำโพงตรงนี้เราใส่ตะแกรงแล้วมันสามารถที่จะเอาของโดนได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แม่แรงก็ยังอยู่ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแม่แรงกล่องเครื่องมือ ด้านนู้นก็ใส่ตู้ก็เลยด้านนี้วางได้อีกนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าแล้วก็ ทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยครับผม